วัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ได้ เช่านะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นดีเยี่ยมนะครับองค์นี้เป็น เนื้อนวะโลหะองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะ นี่ครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะ มีจาน จานอาจารย์ทอง นี่ครับ นี่ฮะ เนื้อนวะโลหะนะครับ สวยเลยนะครับสวยเลยพร้อมกล่อง สวยเลยพร้อมกล่อง นี่ฮะ เนื้อนวะนะครับ ถ้าได้สนใจเช่าบูชาสามารถติดต่อได้นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับส่วนท่านใดที่จะปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณก็ติดต่อมาทาง ไลน์แอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบประมาณนี้แล้วกันนะครับเหรียญดีเยี่ยมหลวงพ่อคูณโอเคครับ